อ่ะพี่แจมเป็นไง guest แขกพิเศษของ fan meet พี่ฟิล์ม
โอ้โห ก็รู้สึกพิเศษมาก
อือฮะ
รู้สึกพิเศษมาก เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของพี่ผมเนาะของพี่ฟิล์มเขาก็เต็มที่จริงๆ
อือหือ
พี่ฟิล์มเป็นคนที่ตั้งใจทำงานในทุกๆอย่างอยู่แล้ว แล้วครั้งนี้คือจัดเต็มมากจริงๆครับ แล้วก็จริงๆอะอยากจะให้คนดูมากันเยอะๆ มาดูกันเยอะๆ เพราะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
อือหืออืม
ครับ ก็ ดีใจที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้ครับ
เป็นส่วนหนึ่งเนาะอืม
เป็นส่วนหนึ่งในงานครั้งนี้ แล้วก็มีพี่อีกคนนึงก็คือพี่ตรงพี่ตรงนี่ก็มาช่วยกันคนนี้ก็มืออาชีพเรารู้อยู่แล้ว
อืมเออเห็นจากการซุ่มซ้อมเออเป็นไง
ครับ คือด้วยเวลาซ้อมของเรามันน้อยมากๆจริงๆด้วยตอนนี้งานมันก็เยอะอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าพวกเราก็ตั้งใจทำกันจริง ๆ ครับ ทั้งเพลงการถ่ายทอดการเลือกเพลงอย่างเงี้ยการจะไปซ้อมเนี่ยเวลาอะไรต่างๆนานาแล้ววันนี้ก็คือมากันตั้งแต่เช้าเพื่อมาลอง run ลองดูอย่างเงี้ยก็
อืมอือหือ
เต็มที่จริง ๆ ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ ชอบแล้วก็มีความสุขไปกับงานแฟนมีตของพี่ฟิล์มในครั้งนี้นะครับ
อืมเรามีส่วนร่วมอะไรยังไงแบบกับพี่ฟิล์มแฟนมีตครั้งนี้บ้างไหม
โอ้โห ถ้าบอกไปมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิครับ
อืม
ต้องรอดูว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างในวันนี้ ซึ่งจริงๆผมว่า ทุกๆอย่าง ในแฟนมีตครั้งนี้มันเซอร์ไพรส์ไปหมดแหละ
อือหือ
ตั้งแต่เราเข้ามาแล้วผมเข้ามาผมมาเห็นโอ้โหช่อดอกไม้แฟนๆเอามาให้อย่างเงี้ย
อ่า เออ
คือดีใจกับพี่ฟิล์มมากๆเลย
อือหืออืมเห็นก็ตื่นเต้นแทนเนาะ
ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นแทน พี่เขาบอกว่านอนไม่หลับ
เออ
<laughs> เมื่อคืนเห็นโพสต์เหมือนทวิตอยู่ว่า
เออ
ตื่นเต้นนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเราล่ะ
ผม นอนไม่หลับ <laughs> ผมก็นอนไม่หลับ ผมก็ดูพร้อมพี่ฟิล์มเมื่อคืนนี้ก็ถามว่าเออพี่นอนตอนไหนอย่างเงี้ย แกก็บอกเออก็เดี๋ยวโพสต์เสร็จแล้วก็นอน
เออเหมือนหลายคนก็ลุ้นเนาะว่า ช็อต moment หวานๆจิ้นจิ้นจะเสิร์ฟขนาดไหน
<laughs> ก็ต้องรอลุ้นต่อครับ รอดูในงาน รอดูในงานบอกไม่ได้ ถ้าบอกไม่ได้มันจะไม่ลุ้นเออถ้าบอกได้มันจะไม่ลุ้น
ไม่แย้มสักนิดนึงเหรอ
เป็น moment ของเทียนกับจิวนิดนิด
เออ
นิดนิดที่เราจะเห็น จริง ๆก็ ผมเชื่อว่าคนที่ตามดูเราในงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยก็คงเห็นแล้วแหละว่าผมกับพี่ฟิล์ม
อ่า
ก็มี moment นิดๆหน่อยๆที่เวลาอยู่ด้วยกันไงครับ
อ่า อืมอืม
ใช่
ยกสักฉากหนึ่งในละครมาเลยไหมเนี่ย
โอ้ยฉากเดียวน้อยไปนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฉากเดียวมันน้อยไปนะครับ
หลุดละ spoil ละ
<laughs> พูดอะไรเยอะไม่ได้
เออเห็นพี่ฟิล์มก็บอกว่าเพลงที่ร้องในครั้งนี้ก็คือทุกอย่างเป็นเพลงแบบ เพลงแรกที่แบบจะได้ฟังกันในแบบ
ใช่ครับคือผมก็ไปถามพี่ฟิล์มว่าเฮ้ยพี่ฟิล์มเรา
นี่เลย
จะเอาเพลงอะไรดีเงี้ยอย่างพี่ฟิล์มก็บอกว่าอยากร้องเพลงที่เรายังไม่เคยร้องด้วยกัน
อ่า
ใช่เพลงที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
นี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่พี่ฟิล์มเขาใส่รายละเอียดลงไปที่จะมอบให้แฟนๆจริงๆนะครับ
ตั้งใจเนาะอืมเออ เออ เราเห็นแบบพี่เขาแบบเต็มที่กับงานนี้แบบเออมุ่งมั่นกับงานนี้ไงบ้าง
โอ้ยสุดๆจริงๆแล้วก็รู้ด้วยว่าพี่ฟิล์มก็เหนื่อยเหนื่อยกับงานอะไรต่างๆด้วยแล้วการจัดครั้งนี้ก็ต้องเต็มที่แหละเพราะว่าคนดูก็รอแฟนๆก็มารอดูพี่ฟิล์มอ่ะก็หวังว่า
อืม
จะมี fan meet แบบนี้อีกต่อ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 ไปอีกเนี่ยที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้
เออ เอออือฮะ
แล้วของตัวเอง
เราก็เรียนมาอีก
ครับ
ของตัวเองอ่ะ
<laughs> เราของตัวเอง
ของตัวเองเหรอครับ
มาเก็บดูงานก่อนนะ
ตอนนี้มาศึกษางานกับพี่ครับมาลองงานทดลองงาน ครับผมก็จริงๆก็ผมว่า ด้วยกระแสตอนนี้ที่มันกำลังดีแล้วแฟนๆก็สนใจผมว่าอีกไม่นานก็น่าจะมีโปรเจกต์ที่คู่กัน
เออเห็นไหม
ต้องรอติดตามครับ
เออเออเออ
รู้สึกไงบ้างที่แบบคู่เราเป็นคู่ที่ก้าวกระโดดข้ามขึ้นมาตอนนี้คือดังมากข้ามแบบคู่อื่นๆขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ก็จะว่าแบบข้ามคู่อื่นก็ไม่ได้เนาะคู่อื่นก็เขาก็จะเป็นเส้นทางของเขาเนี่ยของเราก็ไปในเส้นทางของเราในละครช่วงที่เรา on air อย่างเงี้ย ก็ดีใจครับรู้สึกดีใจรู้สึกเซอร์ไพรส์ด้วยหลายๆอย่างที่เราไปเห็น moment ต่างๆที่แฟนคลับเขาทำให้เราเงี้ย ผมไปเห็นอย่างหนึ่งมาเป็นน้องที่เป็นออทิสติก
อือหือ
เขาดูละครคุณชายแล้วเขาดูมีความสุขมากอะ ผมแบบผมดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องเขามีความสุขเงี้ย
อือหืออืมในฐานะแบบเขาเรียกอะไรนักแสดงมัน
ใช่ ครับ
แฟนๆคนดูเขาอินแบบขนาดเนี้ยเออมัน complete ยังไงบ้าง
อืม ก็ complete ครับในเรื่องการทำงานนะเราก็ชื่นใจเพราะว่าอย่างที่พูดตอนแรกๆเลยละผมพวกเราไม่ได้หวังเรื่องเรตติ้งหรือหวังกระแสแต่ว่า
อืม
แค่ทำละครออกมาให้คนดูเขาได้ดูแบบมีความสุขอ่ะ
อืม
แล้วก็รับ message จากละครไปให้ได้มากที่สุด
อืม
แล้วก็เห็นข้อผิดพลาดในอดีตที่มันเกิดขึ้นในละครเนี่ยครับ
อืมอืม
นั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นกระบอกเสียงให้ LGBTQ
อืม
ในสมัยนี้ให้ทุกคน ยอมรับแล้วก็เปิดกว้างให้มากๆด้วยยุคสมัยใหม่ของเราแล้วไงครับเราเห็นแล้วว่าสิ่งที่มันเกิดในอดีตมันเกิดอะไรขึ้นมันดีหรือไม่ดียังไง
อืม
จริงๆความรักที่มันเกิดขึ้นในละครมันไม่มีใครผิดหรือไม่มีใครถูก100%หรอกครับแต่ว่า เราก็เลือกทำสิ่งที่มันดีที่สุด
อืม
ได้อะ ก็จับเอามาใช้ได้
อืม อืม
ที่บอกว่าจะมีงานคู่กันนี่คือจะมียาวไปถึงปีหน้าเลยไหมคะตอนนี้คิวถึงไหนแล้ว
อืมอันนี้ต้องเดี๋ยวต้องดูไปเรื่อยๆครับ <laughs> ก็แล้วแต่กระแสตามกระแสของแฟนคลับเลยถ้าแฟนคลับเรียกร้องแล้วมีผู้ใหญ่สนับสนุนเรามีทางลูกค้าที่อยากให้พวกเราไปมอบความสุขให้กับ แฟนๆอย่างเงี้ยเราก็ยินดีครับแล้วก็ว่างยาวๆเลยครับ <laughs> ยังรับได้อีกเยอะครับ
พรีเซนเตอร์คู่ต้องเข้าใช่ไหม
โอ้ยสาธุครับ พรีเซนเตอร์มาหน่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มาครับผม
เออโอเคไหมคะ อ่ะโอเคครับ
ครับขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับ
อ่ะอินเสิร์ตได้ค่ะลูก
ครับผม